วันนี้พี่จะมาสอนล้างจมูก พี่รู้ว่าเด็กๆหลายคนกลัวการล้างจมูก ตอนเด็กๆพี่ก็กลัวเหมือนกัน ฉีดข้างนี้ออกข้างนี้ ฉีดข้างนี้ออกข้างนี้ อื้อข้างนี้ออกข้างนี้ อื้อข้าง อื้อข้างนี้ออกข้างนี้
เออ
เออเออสวัสดีครับผมผมช่อง Bone Fire วันนี้พี่จะมาสอนล้างจมูก พี่รู้ว่าเด็กๆหลายคนกลัวการล้างจมูก ตอนเด็กๆพี่ก็กลัวเหมือนกัน มาดูกันวิธีการล้างจมูกทำยังไง
เออเออ
นี่สลิง อันนี้เป็นของเด็กนะ แนะนำให้ใช้ของเด็ก อันใหญ่ของผู้ใหญ่ แนะนำให้ใช้ของเด็กนะ ถ้าเกิดเป็นเด็กอะ
ทำไมอ่ะ
ผู้ใหญ่ต้องใช้อันนี้ นี่ต้องมีแบบนี้ด้วยนะ ต้องมีอันนี้ด้วยจุก เฮ้ย ใส่ผิดอัน จุกนะ
อืมจุกจุก
สิ่งต่อไปก็คือน้ำเกลือ
อืมพี่พี่อาชัญอายุอายุเท่าไหร่
หกขวบ
เออแล้วถ้าเกิดน้องๆเขาอายุน้อยกว่าอาชัญน่ะจะต้องมีผู้ใหญ่ด้วยอยู่ด้วยเปล่า
ต้องมีอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดทำเข้าไปลืดปืดลืดปืดเจ็บหู หูกับจมูกมันเชื่อมต่อกัน มันใกล้กันเนี่ยตืด
ทำไมทำไมถึงต้องล้างจมูกทำไม
ถ้ามีน้ำมูกก็สม
ไม่ใช่เพื่อนๆไปเอาน้ำเปล่าน้ำเปล่าล้างได้ไหมเอาน้ำเปล่า
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
นี่ อย่างแรกดูดน้ำเกลือเข้าไปในซีลิงแล้วต้องอย่าลืมต้องเอาจุกใส่ด้วยขั้นตอนต่อไปแหย่เข้าในจมูก
อย่าทำจริงนะซ้อมก่อน
แล้วแล้วพูดอาแบบนี้อาฉีดข้างนี้ออกข้างนี้
แล้วอ๋อ
ฉีดข้างนี้ออกข้างนี้ อื้อข้างนี้ออกข้างนี้ อื้อข้าง อื้อข้างนี้ออกข้างนี้
เออ
เราไปเจอต่อในห้องน้ำเลยวันนี้เราจะมาล้างจมูกที่ห้องน้ำล้างจมูกล้างในห้องรับแขกได้ไหม ไม่ได้
ต้องล้างที่ไหนคะ
ห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำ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 ห้องน้ำ
นั่น
เออเออเออ
ไหนดูหน่อยไหนน้ำมูก
เอาออกแล้วเออเออข้างนี้หมดแล้ว
เออ
เออบุ๊เขียวเขียว
ไหนดูหน่อย
เออเอออืมเจอเขียวเขียวด้วยเออน้ำเกลือหมดแล้วเติมดีกว่า อยากเติมใช่ไหมได้อย่าเติมฮะนี่ผมมาเติมให้เต็มแก้วเบบแบบไม่หกนะพี่น้องวู้เออเออ เสร็จไอพีนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เออไปพูดให้เพื่อนฟังดิ ไปอัดให้เพื่อน
ห้าหกเจ็ดแปด
ดีๆอาชาญอยู่เห็นเรื่อง
หกเจ็ดแปด เจ็ดแปด แปด
อยู่ที่เรา
เสร็จแล้วต้องอเมริกันชู
อยู่ที่เรา
ชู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  อย่ากลัวเลยนะ ก็แค่เด็กอนุบาลหนึ่งโอ๊ย
อันนี้คืออะไรครับ present หน่อย
ที่พ่นจมูก
มันมีไมค์ตรงนี้
หันมีน้ำมูกต้องแนะนำให้พ่น
มันคือยาใช่ไหมครับ
มันคือยาล้างจมูกเสร็จมาแปรงฟันด้วยยาสีฟันอันใหม่รสแตงโม นี่ ไว้
อ่าวิธีการบีบยาสีฟันบีบยังไง
นี่บีบไป
เยอะไปปะเนี่ย
แม่
นี่จะแปรงฟันหรือจะกินขนม
จะกินขนม อย่าลืมเข้าไปหาหมอฟันทุกหกเดือนนะครับ
มองกล้องเลยครับ
อืม
พบกันใหม่ใน อี พี หน้าพบกันใหม่ใน อี พี หน้าพบกันใหม่ใน อี พี หน้ากด subscribe กดกระดิ่งกดหัวใจ แล้วไปละไปดู TikTok ไปดู Facebook พี่ด้วยลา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